อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับ สำหรับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับก็เป็น ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับใน อี พี ศูนย์หนึ่งนะครับก็จะเป็น อี พี ศูนย์สอง เนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลา โอ้หกโมงเช้าละนะครับ โอเคก็เช้าอีกวันนึงนะครับผ่านไป เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็จากในในส่วนของ part ที่แล้วที่เราพูดกันไปเนี่ยเราก็คุยกันในเรื่องของ เอ่อ คำสั่ง print เนาะคำสั่ง print คำสั่ง print มันก็เอาไว้แสดงผลข้อความบนหน้าจอนะครับซึ่งเราก็ เราได้ลองใช้คำสั่ง print ไปละก็จะมีคำสั่ง print แสดงข้อความธรรมดานะครับก็ใส่เครื่องหมาย double quote นะครับ ถ้าจะเชื่อมข้อความนะครับก็ใส่เครื่องหมาย คอมมาขั้นนะครับใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นหรือใส่เป็นเครื่องหมายบวกก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราใส่เครื่องหมายบวกในสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือว่า เวลามันไปเจอตัวเลขเดี๋ยวมันจะเข้าใจว่าเป็นการบวกตัวเลขนะครับอันนี้ก็คือต้องต้องระวังเอาไว้ งั้นก็ใส่เป็นเครื่องหมายคอมมาขั้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าจะให้มันคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ เราใส่เครื่องหมาย sharp ตัวนี้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับแทนสิ่งที่เราต้องการที่จะคอมเมนต์มันไว้ นะครับหรือไม่ต้องการให้มันประมวลผลนะครับ เอาไว้เช็คเวลาที่บรรทัดไหนเราอยากให้มันข้ามการทำงานเราก็ใส่เครื่องหมาย sharp ข้างหน้านะครับ ถ้าเราใช้ PyCharm ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวหนังสือมันจะสีมันจะเปลี่ยนไป นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ใช้ในการอธิบาย นะครับว่าบรรทัดนี้คืออะไรบรรทัดนี้คืออะไรนะครับหลักการเขียนโปรแกรมที่ดีควรมีคำอธิบายนะครับ เพราะถ้าไม่อธิบายเนี่ยวันหลังกลับมาดูแล้วมันจะงง นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าสู่ ชุดคำสั่งถัดไปเลย นะครับตอนนี้ยัง intro อยู่นะครับยังพื้นฐานอยู่ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็ <coughs> สิ่งที่เราจะต้อง ต้องเรียนกันตอนนี้นะครับก็คือในเรื่องของการรับข้อมูลเข้านะครับตอนนี้คือเราส่งข้อมูลออกแล้วเนาะ ด้วยคำสั่ง print นะครับด้วยคำสั่ง print เนี่ยเราสามารถส่งข้อมูลออกได้แล้ว นะครับทีนี้เราก็จะรับข้อมูลเข้าบ้าง นะครับ การรับข้อมูลเข้าเนี่ยมันก็จะเป็น ฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับที่เป็น built-in เข้ามาในตัวของ Python เองเลย ก็คือเราไม่ต้องไป เ เพิ่มเติมอะไรนะครับมันมาของมันเองได้เลย <coughs> นะครับไม่ต้อง import คำสั่งหรือว่าไม่ต้องเอาโหลด lib อะไรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ สร้างไฟล์ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับ คลิกขวาไปที่ new นะครับแล้วก็ไปที่ Python file ผมจะใส่ อี พี หนึ่ง นะครับ เพราะตอนนี้เรายังอยู่ใน อี พี หนึ่ง อยู่นะ ยังอยู่ใน episode หนึ่ง อยู่นะครับ เป็นไฟล์ที่สองนะครับ เราจะคุยกันเรื่องของ input นะครับ เรื่องของ input กด enter ผมก็จะได้ไฟล์มาละหนึ่งไฟล์ใช่ไหมครับคำสั่ง input เนี่ยนะครับ มันจะเป็นคำสั่งที่ใช้รับข้อมูลเข้าจากคีย์บอร์ดนะครับผมเขียนอธิบายไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวโค้ดผมจะแจกเข้าไปในในในเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์แล้วก็เราแจกเข้าไปในคลาสด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเราจะไม่เข้าใจว่าโค้ดนี้มันใช้ทำอะไรนะครับ ผมก็จะเขียนว่าคำสั่ง input นะครับ เป็นคำสั่งประเภทรับข้อมูลเข้าจากแป้นพิมพ์นะครับ ผมก็จะเขียนเอาไว้แบบนี้นะครับมันขึ้นสีเหลืองๆขึ้นมา อ๋อผมยังไม่ได้เซฟไม่เป็นไรนะครับ มานี่คือ Python มันค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเคาะวรรคนะครับ ตำแหน่งของของชุดคำสั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เวลาพิมพ์นะครับ พยายามพิมพ์ให้ชิดด้านด้านซ้ายเอาไว้เป็นหลักนะครับ อย่าพยายามไปเคาะวรรคไม่ต้องไปจัดรูปแบบ format อะไรให้มันสวยงามนะครับ เพราะว่าบางทีเราเคาะเกินเนี่ย Python มันบอก error เลยนะครับ ดังนั้นเวลาเวลาที่เราพิมพ์ก็สังเกตดูนะครับ ถ้าคุณใช้ตัว editor ไอ ดี อี ตัวอื่นๆนะครับ มันจะมีพวกบางทีก็จะมีขีดสีแดงขีดคั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คอยสังเกตดู จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเวลาผมเขียนนะผมเขียนชิดด้านซ้ายมานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเคาะวรรคนะสมมติว่าผมเคาะวรรคซึ่งมันจะผิดรูปแบบของมันปุ๊บนี่กดไปนะฮะมันก็จะมีไอซีซีอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ ก็จะบอกว่าเอ้ยมันผิดนะ ลองกดที่ไฟดูนะครับหลอดไฟ มันก็จะจัดเป็นลักษณะที่ถูกต้องให้นะครับมาดูนะอันนี้ผมเคาะวรรคปุ๊บนี่ผิดนะครับ โดยโดยชุดของคำสั่งแล้วเรามันจะต้องพิมพ์ต่อกันนะครับ แต่อันนี้ผมจะไปเคาะเกินนะผมก็มาไปคลิก มันจะมีหลอดไฟโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็รีมูฟมันออกไปเลย เห็นไหมครับ มันจะจัดเองให้นะครับ มันจะจัดรูปแบบที่ถูกต้องให้อ่ะสมัครก่อนนะครับ ใน part นี้นะครับคงจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าเราเอาแค่รับข้อมูลเข้าเฉยๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย การรับข้อมูลเข้าเนี่ยคือก่อนที่เราจะรับเข้าเราจะต้องเตรียมเตรียมตัวแปรนะครับ เตรียม variable ขึ้นมาหนึ่งชุดเอาไว้ในการรับข้อมูลเข้านะครับ แต่อ่ะอันนั้นก็ยังไม่ต้องซีเรียสมัน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใน part ถัดไปเนี่ยนะครับ ในหัวข้อถัดไปเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องของตัวแปรต่างๆนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรมากมาย ก็เอาเป็นว่าเตรียมข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ เตรียมเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ชุดหนึ่งเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งผมจะให้ผู้ใช้งานนะครับ สมมุตินะ เราจะให้ผู้ใช้งานเนี่ยพิมพ์ชื่อกับนามสกุลเข้ามาในระบบนะครับ คอนเซปต์ของเรานะครับ หนึ่ง ให้ ผู้ใช้งานโปรแกรมเราอะพิมพ์ชื่อแล้วก็นามสกุลเข้ามานะครับ เสร็จแล้วพอเขาพิมพ์ชื่อและนามสกุลเสร็จปุ๊บกด enter แล้วจะเอาชื่อกับนามสกุลของเขามาโชว์ข้างล่างนะครับคอนเซปต์แล้วนะอ่าคอนเซปต์เราก่อน ก็คือเราได้ก็พิมพ์ชื่อแล้วก็พิมพ์นามสกุลครับพอเขากด enter ปุ๊บเราก็จะบอกว่าอ่าสวัสดี คุณอะไรก็ว่าไปนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถพิมพ์ชื่อและนามสกุลได้เนี่ย เราจะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวเพื่อใช้ในการเก็บชื่อ ผมตั้งชื่อมันว่า fname แล้วกันผมตั้งชื่อว่า fname นะครับ ตั้งชื่อว่า fname fname ตัวนี้ผมจะเอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ที่เขาพิมพ์เข้ามานะครับ ผมบอก fname เท่ากับนะครับ ตัว fname ตัวนี้เอาไว้เก็บนะครับบอก fname เท่ากับ input เห็นไหมครับ ชุดคำสั่ง input นี่แหละนะครับ fname เท่ากับ input ทีนี้ตอนที่เราจะให้เขาพิมพ์ข้อความเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบอกเขาด้วยนิดนึงนะครับ ว่าให้เขาพิมพ์อะไร เพราะถ้าไม่งั้นอ่ะมันก็จะมีแค่ช่องให้พิมพ์ครับ พอมีช่องให้พิมพ์เราก็จะเขาก็จะไม่รู้ว่ามันต้องใส่อะไรเข้ามาใช่ไหมดังนั้นเราก็เลยต้องบอกเอาเราใส่ label ให้เขานิดนึงนะครับ กรุณาพิมพ์ชื่อของท่านอ่าเราจะบอกกรุณาพิมพ์ชื่อของท่านอ่าผิดรูปแบบอีกแล้วนะครับ convert to string โอ้ใช่ใช่ผมใส่อันนี้ผิดขอโทษทีครับ อันนี้มันต้องเป็น double quote นะครับพอดีเพิ่งเขียน พี เอช พี มาเมื่อตะกี้ใช้ single quote ยาวๆเลยนะครับอ่าอันนี้อันนี้ผิดตรงไหนเอ่ยเราก็บอกว่ามันไม่ให้ตัวนี้ใช่ไหมครับอ่าก็ไม่เป็นไรเราก็ใส่ first name แล้วกันแล้ว enter ไปอ่าโอเคนะครับ มันไม่ให้ f name ไม่ให้ก็ไม่เอานะครับเฮ้งเงาะเลยอ่า last name เท่ากับ input กรุณาพิมพ์นามสกุลของท่านนะครับอ่าเราก็ใส่มาผิดอะไรตรงไหนอีกแล้วเนี่ยอ่ะขอดูซิผิดอะไร reform file โอเคอ่าเรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะวรรคผิดนะครับโค้ดเว้นวรรคเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ มันถึงมันถึงจะผิดนะครับเอาเมาส์ไปชี้เดี๋ยวมันก็จะมีหลอดไฟขึ้น แล้วก็คลิกตามหลอดไฟได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มาก็คือในส่วนของเอ่อ input ชื่อนะครับ เราจะ input ข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็คือคีย์ข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันจะเก็บไว้ที่นี่ อันที่สองคือคีย์ข้อมูลนามสกุลเข้ามาแล้วมันจะไปเก็บที่นี่นะครับ ถ้าผม run ตอนนี้นี่ครับถ้าผม run ตอนนี้นะครับผม run เห็นไหมฮะ ข้อความที่ที่เราพิมพ์เอาไว้ข้างบนนะครับนี่ข้อความกรุณาพิมพ์ชื่อของท่านก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะผมก็จะใส่ชื่อของผมเข้าไปอ่าผมชื่อวิษณุนะครับอ่าผมใส่วิษณุเข้าไปอ่ะพอผม enter ปุ๊บมันก็จะกรุณาพิมพ์นามสกุลของท่าน ซึ่งมันก็คือชุดคำสั่งชุดที่สองคือชุดนี้นะครับผมอ่ะผมก็จะใส่นามสกุลผมเข้าไปใส่นามสกุลตัวเองผิดอีกนะครับ เออนะครับ อันนี้ก็โทษฐานมันมันเช้าเกินไป อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ process มันก็จะเสร็จอยู่แค่นี้แหละ โอเค ถ้าอย่างนั้นมันก็ยังไม่เข้าคอนเซปต์เราถูกไหมครับ เพราะคอนเซปต์เราเริ่มต้นเนี่ยของเราก็คืออัลกอริทึมของเราบอกว่า ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ พอกด enter เสร็จปุ๊บ มันก็ให้แสดงข้อความคำว่า สวัสดี สวัสดีคุณอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจากเรา test ละ เรา test step แรกของเรามาละ แล้วก็คือพิมพ์ชื่อกับนามสกุลออกมาได้ โอเค นะครับ ทีนี้เราจะเอาชื่อกับนามสกุลตัวนี้นะครับ มาจัดเรียงใหม่นะครับ แล้วก็แสดงผลใหม่นะครับ โอเค ผมก็บอกอ่ะ print การแสดงผลก็ print นะครับ print แล้วก็บอกว่า สวัสดี คุณ แล้วก็ตามด้วยคอมมาใช่ไหมครับอ่าไม่ไม่ได้คอมมาต้องพิมพ์ติดกันเลยเนี่ยเราค่อยไปเคาะวรรคนะครับคุณคุณ first name แล้วก็คอมมาเคาะวรรคระหว่างชื่อกับนามสกุลนิดนึงนะครับ แล้วก็ last name เห็นไหมพอผมเคาะวรรคเกินแล้วมันก็จะมีคำเตือนขึ้นมาอ่านะครับคอมมาเนี่ยเวลาที่เราคอมมาข้อความนะครับ ก็คือว่า ให้คอมมาติดกับชุดคำสั่งก่อนหน้านั้นไปเลยนะครับอ่ะ save อ่ะ run อ่ากรุณาพิมพ์ชื่อของท่าน อ๋อ มันติดกันเกินไปอ่ะผมขอปรับนิดนึงนะอ่าหลังจากท่านผมเคาะวรรคครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ colon อย่างนี้ดีกว่าเออ แต่ถ้ามันมันอยู่ในใน double quote นะครับ คุณเคาะวรรคได้ตามใจชอบเลย โอเค อย่างนี้น่าจะ work กว่า อ่ะ run อีกที save ยังเนี่ยเอา stop อันเก่าก่อน เดี๋ยว stop อีกครั้งไปก่อนไป run อันใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ stop and run โอเค กรุณาพิมพ์ชื่อของท่าน เราตั้งใจพิมพ์นิดนึงอย่าพิมพ์ชื่อผิดอีก ชื่อวิษณุนะครับนามสกุลอินจะบกนะครับกด enter ปึ้ง นะครับมันก็จะบอกว่าสวัสดีคุณวิษณุอินจะบก นะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ยากนะครับมันไม่ได้ยากเลยเราสามารถที่จะ รับข้อมูลจากแป้นพิมพ์มาเนี่ยก็เอามาสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับด้วยคำสั่งง่ายๆนะครับด้วยคำสั่งง่ายๆคือคำสั่ง input นะครับเห็นไหมฮะว่า เราสามารถที่จะรับข้อมูลเข้ามาแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายเลยนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องจำก็คือว่า ข้อมูลที่เอาเข้ามาตอนนี้จะถือว่าเป็นสตริงหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะข้อมูลมันจะถือว่ามันเป็นสตริงทั้งหมดก็คือว่า ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรเข้ามาเนี่ยจะถือว่าเป็นสตริงหมดเลยเป็นอักขระทั้งหมด นะครับเป็นอักขระทั้งหมดอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ ที่ที่ที่เราจะต้องต้องรู้ก่อน นะครับ อ่ะนะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยเราเราไม่ได้ test ใน ในตัวของเอ่อแพลตฟอร์มอื่นเลยใช่ไหมเราเขียนแค่ใน PyCharm อ่ะเราไปลองดูนะพอดีว่าเนี่ยผมเปิด Jupyter ไว้ นะครับ Jupyter เรามาลองดูว่าชุดที่เราเขียนคำสั่งอยู่ตอนนี้ลองลองอันนี้กันก็ได้นะครับ printf เนี่ยถ้าเราเอาไปใส่ใน PyCharm เนี่ยมันจะมันจะ ไปจะเอาจากใน PyCharm เนี่ยไปใส่ใน Jupyter มันจะรันไหม ลองดูปุ๊บ อันนี้คือชุดที่เรารันได้อยู่แล้วนะครับ กดรัน อ่ะพังไปเลย นะครับ อ่ะเราลองลองดูทีละคำสั่งดีกว่าลองดูทีละคำสั่งกดรัน อ้าวไม่รันให้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปรับไอ้นี้นิดนึง พอดีว่าผมเปิดค้างไว้นานมันน่าจะพังไปแล้วล่ะ อ้าวมันไม่ให้ผมสร้างอันใหม่ด้วย หรือเน็ตผมหลุดไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ อ่ะงั้นมาลองใน Colab บ้างอันนี้อันนี้ใน Colab นะครับใน Colab เนี่ยเป็นของของ Google นะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือผมทดลองทดลองผมก็กดรันปึ๊บ อ่านะครับอ่าวิษณุ เห็นไหมครับ ชุดคำสั่งเดียวกัน อ่านะฮะ ก็ปึ๊บอ่าลองแบบนี้ <coughs> ผมไปก๊อปมาเลยแล้วกัน อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะได้ออกมาเหมือนกัน ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนกับที่เรารันอยู่ในอันนี้นะครับ อ่า ผมลองรันอันนี้ให้ดู เห็นไหมครับ ชุดเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเขียนใน ในส่วนของบนออนไลน์ก็ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกถ้าเขียนลงไปใน Colab ของ Google เนี่ย มันจะลงใน Google Drive นะครับ แต่ถ้าเขียนใน Jupyter เนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันมันจะสามารถดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ได้เนี่ยครับ กดปุ่มดาวน์โหลดออกมา เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดออกมาก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ หรือว่าจะลองเซฟอะไรต่างๆนะครับ ดูเหมือนไอ้โปรแกรมพวกนี้ผมจะมีปัญหาเวลาที่เราเปิดทิ้งไว้นานๆนะครับ พอเปิดทิ้งไว้นานๆแล้วมันมักจะติด มันจะ fail เดี๋ยวนะครับ ผมลองขอลองอีกทีหนึ่งอ๋อ คือมันไม่ให้เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับพอดีผมเปิดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่นู้นนะครับ มันก็เลยไม่ยอมให้ผม create อันใหม่ให้ ไม่ยอมให้รันด้วยนะครับ เราต้องปิดแล้วเปิดใหม่นั่นเองนะครับ แต่ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ จะใช้อันนี้ Colab อันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ Colab อันนี้ก็ส่งผ่านใน Google ได้มาให้ผมก็พอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะโอเคสำหรับใน part นี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกทีนะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่องของพวกตัวปงตัวแปรอะไรต่างๆบ้างนะครับ อันนี้ก็คือขออนุญาตแค่นี้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรมากก็คือเนี่ยก็แค่พิมพ์คำสั่ง input นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บตามด้วยข้อความที่ท่านต้องการนะครับ ต้องการให้มันเป็นข้อความแบบไหนก็ใส่ลงไปแบบนั้นนะครับ พอเวลาออกพอเรารันออกมามันก็จะมีข้อความอย่างที่ที่เราเราต้องการให้มันโชว์นะครับเนี่ยก็คือเหมือน label อะนะครับ ตรงนี้ก็คือ label โอเคนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็คงเอาไว้แค่นี้นะ เราเจอกันใน part ต่อไปครับผม